สาระน่ารู้นะครับว่า
ผักกวางตุ้ง
ผักกวางตุ้ง
อืม
นะครับอ่ะ
ตุ้ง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 
ขึ้นเกินลงมาจากหน่อยนึงนะครับกวางตุ้งเพิ่นว่าเป็นผักที่นิยมนำมาประกอบอาหารกันนะครับบ่ว่าสิเป็นผัดนะหรือต้ม
อืม โอ้ยแม่นแหละ แม่นผัดกระแซบ
หรือแกงหรือหนึ่งนะครับต้มจืดก็แซ่บเพิ่นว่านะครับให้รสชาติหวานกรอบเด้
อืม โอ้ แม่น
เออนะครับโดยเฉพาะนะครับเมนูบะหมี่หมูแดงนั่นแหมเจ้าสิเห็นบ่เอ
เออแม่นขาดบ่ได้บะหมี่หมูแดงนั่น
อนะครับสิเยอะหั่นละนะครับกินได้กินใส่กันนะครับแล้วก็มี
อืม
ของข้าวขาหมูแม่นบ่
อืม
เพิ่นสิหนึ่งมาแล้วก็ปาดเป็นตอนมาใส่
แม่นแม่นหั่นเป็นชิ้น
อ่าก็สิมีคือกันนะครับ อ่าทางของเกี๊ยวจังซี่นะครับก็สิมีผักชนิดนี้แซมอยู่เสมอเพิ่นว่านะครับคือกวางตุ้งเด้อนี่แนวเบิ่งครับ
อืม เออนี่ละ
คือผักกาดคือนี่ละ
อืม
อืมนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีคุณประโยชน์ดีๆต่อสุขภาพอีกเด้
ครับ
นะครับที่เฮาบ่ฮู้กันนะครับซึ่งมื้อนี้เสียงดูกับเบามินี่นะครับนำมาเสนอให้ฟังว่ามันมีประโยชน์อีหยังแน่นะครับ
อืม เอามาได้หน่อยเอามาแปดข้อก็พอ
เอามาแปดข้อมื้อนี้ครับไปเบิ่งข้อที่หนึ่งกันเลยครับอ่าซอยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายพุ่นน่ะ
อืม โอ้ครับ
บ่ธรรมดาเด้
โอ้
เห็นว่ากินกันจังซี่นะครับอืม
อืมนี่เดี๋ยวนี่นี่พันดอกผักอันกะกระจอนนี่พันหนึ่งนี่พันกระจอนบ้านเฮานี่พันกินดอกนี่อืม
อ่านี่นี่ นี่อีกพันนะว่าที่มีดอกขึ้นหนึ่งอ่านี่นะครับ
แซ่บคือกันนี่ก็ได้
ครับ
นี่อันนี้พันอวบๆอันนี้กลมๆนี่ไว้ต้มจืดนึ่ง
อ่า อันนี้เขาเจ้าสิปลูกแบบเอ่อปลอดสารพิษก็มีกากมุ้งก็มี
ออร์แกนิกก็มีเออ
อืมออร์แกนิกนะครับนี่มันที่กรอบตัว
นี่ แม่นแซ่บแซ่บ
อ่า กรอบอร่อยนะครับ เพิ่นบอกว่าหนึ่งนะครับ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายข้อที่สองซอยบำรุงและก็รักษาสายตา
โอ้เกี่ยวกับตาเนาะ
นั่นเด้ น่าเกี่ยวกับตาเด้บำรุงสายตาน้ำเด้
อืม
อ่ากวางตุ้งนี่นะครับอืมบ่ธรรมดานะครับ
โอ้นี่ดินี่ดิ
นี่
บำรุงรักษาสายตา
อ่าช่วยบำรุงและรักษาสายตานะครับโอ้คือจะได้ภาพงามมาแต่
เนาะเขียวงามเลยเด้
แสดงว่าเป็นภาพเดียวกันเอามาซ้อนกัน
สอน <laughs> คือกันนังเป๊ะเลยติ
อืมโอ้เฉพาะมันคือกัน
เออ
ไปเบื้องข้อที่สามนะครับซอยเสริมสร้างกระดูกแล้วก็ฟันให้แข็งแรง
อืมเกี่ยวกับแข้วกับฟันก็ได้ตัวนี้ประโยชน์ของเพิ่นนี่กระดูกร่างกายเนาะ
นี่ อ่ากับกระดูกเฮาแน่แล้วก็กับฟันเฮานะครับอืม
นี่ดินี่อันนี้แบบดอกเลยนี่แบบนี้เอาไปนึ่งลวกเนาะ
นี่ อืมโอ้ยหนึ่งแซ่บเด้
แม่น
ข่อยมักมัก
ปนปลาดุกปนปลาใส่บัดนี้อืม
อืมคือเฮากินกับป่นกินหยังนะ ลวกนิดหนึ่งนี่ก็แซ่บเลย
มันจะเป็นหวานๆเด้อจังหน่อยเนาะ
อืมอืมนี่คุณประโยชน์ของเพิ่นหลายเนาะนะครับอันนี้ขนาดข้อที่สามนึงเลยเนี่ย
อืม เออช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงอืม
อ่านะครับ ไปเบิ่งข้อที่สี่ครับซอยป้องกันกระดูกพรุน
อืมนี่เกี่ยวกับกระดูกโดยตรงเลยตัวนี้
อ่าผู้เฒ่านี่สิเป็น ผู้เฒ่านี่สิเป็น
อืมครับ
อืมโรคกระดูกพรุนและกระดูกเสื่อมนะครับผักกวางตุ้งนี่ซอยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งนำเด้
อ่าครับ โอ้
นี่นะครับป้องกันโรคกระดูกพรุนพร้อม
โอ้เกี่ยวกับกระดูกโดยตรงตัวนี้ส่วนมากเนาะประโยชน์ของเพิ่นเนาะ
อืมกับกระดูกกับฟันนี่เนาะ แสดงว่าเพิ่นมีธาตุแคลเซียมหลาย
เนาะอืม
ในตัวของกวางตุ้งนี่นะครับ เอาไปต่อกันด้วยข้อที่ห้านะครับซอยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ
ครับ อืมโอ้เกี่ยวกับหัวใจก็มีอีก
อ่า แม่นสัมพ่อเนาะเฮ็ดให้อ่าเลือดแล่นได้สะดวกสินะ
สูบฉีดต่างๆนะครับ
อืมสูบฉีดได้ดี อ่าไปข้อที่ห้า
แล้วก็ โรคเรื่องหัวใจมันจะมีอันเลือดไปหล่อเลี้ยงตลอดเด้เออถ้าเกิดหัวใจตีบนี่โอ
แมนคันเป็นนั่นเจ็บแน่น้เจ็บเอิกเลยแมนเลยเด้
ยเนี่ยหน้าเอิกหายใจยากหายใจฝืดเขาโลด
อ่าก็คือเลือดมันบ่เพียงพอแล้วมันมีหนึ่งก็มีไขมันอุดตันบ้างสองก็คือนี่แหละเส้นเลือดมันตีบลงเอง
เออแม่น ครับ
เนี่ยเพิ่นก็เลยเฮากินตัวนี้ครับกินไปซอยอ่ะ
ช่วยลดความเสี่ยงเด้อืมที่จะเป็นเกิดในโรคตัวนี้
ครับซอยลดความเสี่ยงได้ ไปเบิ่งข้อที่หกครับซอยป้องกันกล้ามเนื้อเสื่อมเพิ่นว่า
ครับ อืม
แล้วก็เพิ่มความกระฉับกระเฉงให้กับคนเฮานี่
อ่า
อ่าเนื่องจากเพิ่นมีธาตุแคลเซียมนำเด้
อ่า
นะครับแล้วก็
โอ้ระบบกล้ามเนื้อของร่างกายนี่เนาะ
อ่าระบบกล้ามเนื้อนี่นะครับที่อ่อนตัวแหละตัวแหละของผู้เฒ่านี่เนาะ
ไม่ว่าจะเป็นกล้ามแขนกล้ามขา อืมมันสิเสื่อมได้เพราะว่ามันใช้งานหนักไปเรื่อยเนาะร่างกาย
เออ อืม โยกขึ้นมาแล้วอ่อนตัวแหละตัวแหละนะตามอายุตามวัยเออแต่ว่า
หย่อนหย่อนตี หย่อนหย่อนยันยัน
ไปช่วยให้เพิ่นกระซับกระเสียงขึ้นให้มีความกระปี้กระเป๋ากระซับกระเสียงขึ้น
เออ
ด้วยผักกวางตุ้งเด้อ
โอ้
ข้อที่เจ็ดนะครับซอยได้การขับถ่ายถ่ายสะดวก
เออแม่นแม่นประโยชน์ของผักส่วนมากจะเกี่ยวกับขับถ่ายอยู่แล้วเพราะว่าระบบร่างกายลำไส้ต่างๆถ้ามีกินผักเข้าไปนี่
อ่า ครับ อืมมันจะซอยขับออกเนาะ
จะทำให้เออ ที่ทำให้ขับถ่ายง่าย
อืม อ่าป้องกันโรคท้องผูก
ท้องไม่ผูก เออนี่
นี่
บริเวณถ่ายยากลำบากจนนั้นก็เป็นอันฤทธิ์สีดวงทวารเป็นอย่างไปอีกเด้ถ้าไม่เท่าถ่ายยากลำบากนี่
อืมโอ้ ครับนี่นี่นี่ กินกับไอ้นั่นก็แซ่บนี่เนาะ
ลวก
ไอ้ขนาดกินกับไอ้ตำหุ่งก็ยังได้ไหม
แมน
อืม
ยำกรอบๆเอาไปห่อไปห่ออัน
อืม เออ
อันนั้นอันนี้นั่น
ห่อลาบหมูก็แห้งแซ่บแล้วกลับ
เออห่อเข้าไปยำกรอบโลดเป็นคำโลดเด้เด็ดเอาใบห่อ
เออ ไปดูข้อสุดท้ายสำหรับนำมาฝากวันนี้ก็ข้อที่แปด
อ่า
เพิ่นเชื่อว่ามีฤทธิ์ในการบรรเทาอาการปวดตามข้อนำ
โอ้เกี่ยวกับกระดูกกับข้อเสื่อมอีกแล้ว
อ่านะครับลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งกล้ามเนื้อเสื่อม
เอ อ โอ
นะครั้บ นี่ก็คือ
บ่ธรรมดาตัวนี้ แปดคุณประโยชน์ดี
แปดคุณประโยชน์จาก ผักกวางตุ้ง
ๆเออซึ่งเอาก็หากินตามท้องตลาดทั่วไปไปซื้อน้ำหรือว่าปลูกไว้หน้าบ้านน้ำสิโอ้ยก็เอาหูจักแต่ว่าเอามาลวกกินซื้อ
อืม บ้านเฮานั่นนะมัน ครับหูจักอยู่แต่ว่าหากเฮาบ่ฮู้คุณประโยชน์ของเพิ่นนะ
แม่นครับนี่แหละแปดประโยชน์ดีๆโอ้มีประโยชน์หลายเลยนี่อยาก
อ่าบ้านนี้เฮากินได้อย่างสบายใจแล้วก็อยากกิน นะ
สนับสนุนโดย Fast Grow โปรตีนพืช อาหารเสริมสำหรับพืช Fast Grow ฉลากสีทองฝาสีเหลือง โทร ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้